วันนี้ ระเบียงบุญเมตตาธรรมค้ำจุนโลก ได้ทราบข่าวว่ามีภัยน้ำท่วม เห็นอาจารย์เตรียมของในส่วนต่างๆ วันนี้จะไปลงพื้นที่ที่ไหนครับผม
ครับก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านนะ วันนี้ทางกลุ่มระเบียงบุญเมตตาธรรม ค้ำจุนโลก พร้อมคณะแม่ครัวทุกท่านที่มา ช่วยงานในช่วงเช้า วันนี้เราจะลงพื้นที่ที่ว่าการอำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง โดยมีท่านนายอำเภอท่านณัฐเดชคอยต้อนรับอยู่ที่ว่าการอำเภอป่าโมกนะวันนี้
วันนี้นำมาของในส่วนของแห้งข้าวกล่องไปเท่าไหร่ครับผม
วันนี้มีข้าวกล่องจำนวน สองร้อยห้าสิบ กล่อง แล้วก็ชุดถุงยังชีพ ข้าวสารอาหารแห้งจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ชุด ที่จะไปลงที่ป่าโมกวันนี้ครับ ช่วงบ่าย
ช่วงบ่ายวันนี้นะครับ ปลายทางที่อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง
ครับ
ก็กำลัง ออกเดินทางนะครับที่จะไปอ่างทองป่าโมก
โฆษณา
วันนี้เราแบบสบายสบายนี่บางอาจารย์อาจารย์เดินกำลังเดินทางค่ะอาจารย์พูด
ไป ป่าโมกจังหวัดอ่างทองเพื่อที่จะไปมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยนะ
อ่างทองค่ะเออ อุ๊ยตายฉันก็บารมีแล้วเนี่ย ทุกคนบารมีอาจารย์ทั้งนั้นเลย
นั่งไปนั่ง อ๋อล็อกไว้ ล็อกรถ ตรงเข้ามาได้เลย เดินทางไปอ่างทองแล้วนะ ไปพร้อมๆกันเลยนะญาติโยม
น้ำท่วมครับ
หนึ่งสองสามโอเค
โอ้ใส่กัน
มือวะ
อย่างดี
เดี๋ยวเดี๋ยว มันมีของสดกับของแห้ง
ไม่เป็นไรหรอก
โอเคเลยท่าน
เดี๋ยวลง
นี่ที่ว่าการอำเภอป่าโมกนะโยมก็คืออยู่ด้านหลังเราก็จะมี เอ่อรถที่เตรียมพร้อมก็คือของ เอ่อหน่วยกู้ภัยกู้ชีพแล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นเรือเรือกู้ภัยของสมาคมกู้ภัยอ่างทอง ที่จะมาช่วยผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในสถานการณ์เอ่อเช่นนี้
ครับ
สาวๆมาเร็ว แล้วเสื้อชูชีพไม่มีแล้วเหรอคะ
นี่ก็คือสถานที่จริงครับวันนี้ สถานที่จริงที่คณะท่านมหามงคลขันติธโรได้มาถึงแล้ว ตอนนี้ก็เตรียมเตรียมที่จะออก เข้าไปข้างในหมู่บ้านครับ ก็ไปข้างในนู่นนะครับ ไปข้างในนู่นเราจะนั่งเรือกันไปครับ อ่า ท่านมหาท่านก็ นั่งอยู่ข้างหน้าขึ้นเรือกันเรียบร้อย เพื่อจะจะเตรียม เดินทางกันไปข้างใน ไปแจกคนข้างในครับ ดูสิครับน้ำปีนี้เยอะมากๆเลยครับ